สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ PeerapatZ สี่นะครับ วันนี้มาพิเศษหน่อยคือผมทำให้แกฟรีนี่ผมมันคนดีหรือเปล่า คือผมจำได้สมัยก่อนเขาเคยแบบผมตอนที่ผมยังไม่แบบไม่มีคนดูเขา sub ให้ผมเยอะนะเว้ยทุกคนคือ เนี่ยผมขอเขาทำคลิปบางเซิร์ฟผมขอทำคลิปคือไม่มีใครให้อะไรเลยนะเว้ยให้กูเติมเองแล้วกูต้องทำคลิปนะครับ แต่ก็เข้าใจนะครับ เพราะว่า ให้ไปก็ไม่รู้ว่าจะทำหรือเปล่าไงสมัยก่อนนะครับ ทุกคนผมเขาก็เลยอาจจะยังไม่ให้นะครับ แต่คนนี้เข้าใจป่านะครับ ทุกคนอืมผมบอกเลยว่าบางพีมคนจริงอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยมาทำให้เขาฟรีแล้วกันเพราะว่าวันนี้ว่างด้วยแหละประเด็นผมก็เลยมาทำให้เขานะครับ โปรโมชั่นนะครับ ทุกคนก็ตามนี้นะครับ เติมห้าสิบบาทได้เป็นเซตแดงสามเซตนะครับ ทุกคนอืม ประมาณนี้นะครับ เป็นเซตแนวห้าสิบนะครับ ทุกคนเติมห้าสิบบาทก็ได้นะครับเป็นแบบกล่องพร้อมยิงนะครับ ทุกคนเป็นเกาะสว่านนะครับ ทุกคนก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยกล่องพร้อมกล่องห้าสิบอีกสามกล่องนะครับ ซึ่งกล่องห้าสิบก็จะ drop ของตามนี้นะครับ ทุกคนนี่นะครับอืมก็โอกาส drop ก็ประมาณนี้นะครับ ของง่ายของปานกลางแล้วก็ของหายากก็จะเป็นทอนะครับ ทุกคนผมบอกเลยว่าถึงเจ็ดสิบห้า damage สองร้อยยี่สิบนะครับ ทุกคนผมบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ เป็น snipe นะครับ อันนี้คือของปานกลางนะครับ อืมถึงประมาณเท่าไหร่อ่ะ ไม่มี อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่มี ไม่มีชุดเหรอ อ๋อ มีเป็นมีดนะครับ มีด damage หนึ่งร้อยนะครับ วี เอส damage สองร้อย ซึ่งผมบอกเลยว่า ผมจะสุ่มเอาทอให้ได้เว้ย วันเนี้ย <coughs> แอดมิน sub มาให้ตั้งห้าสิบห้ากล่องมันต้องได้บ้างหรอวะ ผมว่าเนาะ ใครจะเป็นบ้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปรีวิวกล่องให้ดูด้วยนะครับ ทุกคน แล้วก็ไปรีวิวของนะครับ เดี๋ยวผม <coughs> ผมลงไปจัดของข้างนอกแล้วกันนะครับ ทุกคนในเซิร์ฟเนาะ ตัวละคร เอ้ย ผมลืมบอกตัวละครไป ตัวละครนะครับนี่
มัน ดีมึงแพ้มึงแพ้ไอ้นั่นเหรอไอ้ปลาอะไรเหรอ
ตัวละครโอ้โหว้าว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 ใจเย็น
แพ้มันเหรอ
เสียงปืนอย่างดัง แป๊บนึงนะ ทุกคน โอเคนะครับ ตัวละครนะครับ เติมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท รีเลือด วิ่งไว ไม่มีรีเลือดนะ วิ่งไวแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวละคร สามร้อย วิ่งไว สิบห้า รีเลือดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซ่อนเซตนะครับ ทุกคน ซึ่งของฟาร์มผมบอกเลยว่าโคตรสวย ของฟาร์มสวยมากนะครับ ปืน damage หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็คือยิงหัวตายนะครับ ทุกคนแล้วก็เป็น MK นะครับ โอกาส drop แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นมีดลาเซอร์นะครับ ทุกคน อันนี้เป็น จี ทู นะครับ ทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่อันนี้สไนแคนปะน่าใช่นะครับ สไนแคนนะครับ ทุกคน อืม แล้วก็ของที่ drop ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ทุกคน เป็นเซตเหลืองกับ บี เอส นะครับ ทุกคน ซึ่งผมบอกเลยว่าถึงห้าสิบ ปืน damage หนึ่งร้อยหกสิบ โคตรแรง ผมบอกเลยนะ <coughs> โอเค เดี๋ยวผมจะไปรีวิวของให้ดูก่อนละกันนะครับ ปึ๊บ แป๊บนึงนะ ขอปิด อ่า โอเค <coughs> ชึบเดี๋ยวขอฟังมันพูดอะไรไหมไม่พูดอะไรแล้ว คือผมเป็นแบบ เอาจริงๆคือ
ระวังเอ็ม หนึ่งยิงนะ
เหมือนเหมือนเหงาอะไม่มีคนพูดด้วยอะ
ใครมันเล่นหัวลูกชิ้นวะ
นี่
บอกแล้ว
ผมใส่เซตให้ดูก่อนนะครับ
บอกแล้ว
นี่คือเซตโปรโมชั่นใหม่นะครับทุกคน
ไอ้สีฟ้าบอกแล้ว
เซตโปรโมชั่นใหม่ก็
ไอ้ระวังเอ็ม หนึ่งยิงนะ
สวยนะ เป็นสีแดงนะฮะอันนี้เป็นโปรโมชั่นเก่านะครับ ผมถือให้ดูผมใส่ให้ดูนะครับ ทุกคนแล้วนกบ้านผมจิกจักจิกจักอะไรวะเนี่ย
มึงบอก มึงบอกปุ๊บมันไม่รออะไรเลยที่ถามยิง
แล้วก็โปรโมชั่นนี้นะครับไม่มี snipe มานะ ทุกคนต้องไปสุ่มเอานะครับ ทุกคนเซตก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผม
มายิงกันไงไปด้วยกันไอ้เหี้ย
drop ให้ดูเลย นี่นะครับ อันนี้เป็น
กูก็ไปเก็บของให้
เซตเก่าแล้วก็เซตใหม่นะครับ เซตเก่าเป็นสีเขียวนะครับ เป็นเซตโซโลนะครับทุกคนแล้วก็เซตใหม่นะครับ
ถ้ากูเข้าใจนะเดี๋ยว
เป็นเซตแดงแบบนี้นะครับ ทุกคนอืม
บอกแล้ว
โคตรเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวเกิน
เฮ้ยกูขอมา กูขอยืมสักพักนึง
<coughs> นะเดี๋ยวผมจะเปิดเอาให้ได้วันนี้ห้าสิบห้ากล่องมันต้องได้ทอสักชิ้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ผมบอกเลยว่ามันต้องได้นะครับทุกคนมันไม่ได้มันก็เวอร์เกินนะฮะอันนี้เป็น
มึงบอกปุ๊บแม่งยิงปั้มเลยไอ้เหี้ย มีรอ
snipe อะไรไม่รู้อะ damage สองร้อยนะครับ
ทำไรอ่ะ
ทุกคนถ้าเป็น snipe สุ่มรอบ
ทำอะไรกันอ่ะ
ก็จะไปเอ็มหนึ่งของไว้อยากแก้แค้น
ก่อนปะน่าใช่นะครับอู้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 โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันจะลอยขึ้นสูงไปไหนเนี่ย <laughs> ตกตายปะวะ
เนี่ยไอ้
ตกตายแน่ๆเอ้ยไม่ตายในเซฟไม่ตาย
ชื่อชื่อแข็งก็บอกอยู่
ตกใจ
ชื่อแข็งก็บอกอยู่
มันกระโดดขึ้นสูงเลยอะโอเคนะครับ ทุกคน <coughs> เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องโชว์
เฮ้ยไอ้นินจาเหรอ
เฮ้ย ไปก่อน <laughs> หลบก่อน โอเค เดี๋ยวมาเปิดกล่องนะครับ ทุกคน อันนี้เป็นของ drop ง่ายจัดนะครับ อืม อันนี้ก็มีโอกาสได้ห้าสิบด้วยนะครับ ได้เซ็ตเฮ้ย ปืนออกแล้ว ออกง่ายอยู่นะ ปืนอ่ะ อุ้ย กูลอยขึ้นสูงเนี่ย
กำลังจะไปเก็บแป๊บนึงไอ้เหี้ย
แหม กดไม่ได้เลยนะ กระโดดลงไป อะไรวะเนี่ย สงสัยมันอยากให้ผมเปิดบนอากาศ เปิดบนอากาศแล้วจะได้ของดี ก็เฮียแล้ว
พี่พี่พี่
<laughs> อุ้ยแต่ได้ snipe มาก็ถือว่าคุ้มนะครับ ทุกคน เปิดไม่กี่กล่องก็ได้
ฮัลโหลนาย
snipe แล้วอะถ้าได้ทอมาผมบอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่คุ้มมาก
ขออยู่แค่ด้วยได้เปล่า
แต่ ดูจากทรงอุ้ย หัวทอ หัวทอ drop อะทุกคนอ๋อ
ตอนนี้ผมเป็นหัวแคน ตอนนี้ผมเป็นหัวแคนแต่อีกสักพักหนึ่งเขาไม่ได้เป็นหัว
หัวทอ drop เฉยมันก็ไม่ได้ drop ยากอะเนี่ย
ใช่เหรอ
อืม แล้วเรารอแคนมาอยู่สิบกว่าคนนี่แหละ
อุ้ยมีด
ฮัลโหลนายขออยู่แคนด้วยได้เปล่าฮัลโหล
อ่าผมบอกเลยว่าของ drop ยากก็มาวะของ drop ยากผมบอกเลยนี
มีของไหมล่ะ มีของไหมเอาสไนมาดิ
เป็นอะไรเลย
่ผมได้หัวทอมา
สไน
ผมขอไปดูราคานะ
damage ร้อยห้าสิบขึ้น
ราคาหัวทอน่าจะแพงนะครับทุกคน
ของหนึ่งเหรอ
ผมเห็นแอดมินโพสต์ราคาอยู่นะนี่
บอกบอกเดียวเหรอ
เอฟซีเอฟซีสองกระบอกจบแล้วนะ
ขั้นต่ำเซ็ตทออยู่ไหนนะ
สามบอกเหรอ
นี่เซตระดับยากนะครับครบเซตขั้นต่ำคือ
แย่ว่ะ
แย่ว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ย
ร้อยหนึ่งนะครับ
เสียแค่
โอ้
แต่ผมบอกเลยว่าน่าจะแพงกว่านั้นแน่นอน
แค่ให้นี้เสียของ
อืม
เออไอ้เหี้ยเข้า
น่าจะแพงกว่าแน่นอนนะครับ
เข้าแคนไอ้ที่นี่แม่งเสียของเข้าแคนพวกกู
เพราะฉะนั้น ทุกคนก็เติมแล้วก็เอาไปสุ่มขายดีกว่านะครับ
ตัวร้อยห้าสิบก็พอเสียแล้ว
ทุกคน
ไม่มีครับผม
ผมว่าผมเติมมาสุ่มขายให้ผมมากระดวงไงช่วงเนี้ย อืมเนี่ย snipe drop อีกแล้วโอ้ drop ง่ายจัดเลยผมบอกเลยว่า ของเนี่ยเห็นปะหัวทอ drop อีกแล้วอะทุกคนมันไม่ได้ drop ยากเลยนะเว้ย แต่ผมอยากได้ปืนอะไม่ได้ปืนเลยเหรอขอปืนหน่อยได้เปล่าปึ๊บ
เหี้ย
โอ้โหได้แค่หัว มีหัวสองหัวเลยอะ
ฮัลโหลนาย
แต่เส้นห้าสิบก็ถือว่าคุ้มแล้ว อืมไปเดี๋ยวผมไปลงฟาร์มให้ดูก่อนนะครับ เราค่อยมาบวกกับพวกนี้เนาะทุกคน
ถามคนนี้เอานี่นี่
ถามผมผมไม่รู้เรื่อง
ชุบ ปึ๊บปึ๊บผมใส่เซต
แล้ว
อันไหนไปฟาร์มดีวะ ใส่เซตใหม่ไปฟาร์มมาดีกว่า
นาย
คนจริงอยู่แล้ว แต่ของฟาร์มนะครับ ผมบอกเลยว่าของฟาร์มมันมีราคาจัดเลยนะทุกคน อืม ของฟาร์มมีราคานะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ฟาร์มได้เอามาขายได้นะครับ ทุกคน โอกาส drop ค่อนข้างจะยากเลย ผมดิสก่อน <coughs> น่าจะดิสได้เลยปะอ่า ดิสได้เลยนะครับ เซิร์ฟนี้ดีอยู่ <laughs> เปลี่ยนตัวละคร ตัวละคร ตัวละคร โปรโมชั่นใหม่ตัวละครไหนวะ ตัวละครนี้แน่นอน อันนี้เป็นตัวละครเติมห้าสิบใช่ปะ เติม อ๋อ ร้อยห้าสิบนะครับ ตัวละครห้าสิบ ตัวละครสามร้อยจะเป็นตัวละครนี่ อ๋อ เจอละ เปลี่ยนตัวละครแต่ซ่อนเซตด้วยอย่างเฟี้ยวฟ้าว ขอกดซื้อโล่ยาก่อนนะครับทุกคน เราจะไปบวกเราต้องมีโล่ยาก่อนจังหวะแรก ถ้าเราไม่มีเราจะซวยไปซะเปล่า เราจะโดน เราจะโดนยำ เราจะเสียเวลา เสียเวลาตรงในเซิร์ฟเนี่ยแป๊บเดียว ดีกว่าไปเสียเวลาในเซิร์ฟไม่นั่งกดนานอะ เฮ้ยเดี๋ยวมันกดซื้อแบบนี้ได้เลย โอ้ผมก็เก้าเก้าเนาะ มันระบุจำนวนไม่จำกัดนะครับทุกคน นี่ นี่เห็นปะ อู้ดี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 อยู่ดีอยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มให้ดูทุกคน นี่ไปเลยร้อย max ผมบอกเลยนะ ของฟาร์มมันแพงมากจริงๆนะครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ คือของฟาร์มมันแพงจริงๆนะครับ แล้วก็ของฟาร์มเซ็ตมันสวยด้วยไงประเด็น เนี่ยเห็นปะ คือเอาตรงๆนะ มันน่าจะเท่าๆกับไอ้นี่แหละ โอ้ยมันโอ้ยวางแก้วอยู่ ผมว่านะ damage มันอะเท่าๆกับไอของฟาร์มแบบของเติมเลยอะเนี่ยมันมันเท่าๆกับของเติมเลยนะครับทุกคน นี่นะผมต้องเพิ่มความไวเมาส์แล้วก็ลุยวิ่งวิ่งหาบอสก่อน บอสอยู่ไหนเนาะทำไมบอสไม่มีอ่ะ มีคนมาฟังอ่ะเจอแล้ว มาเลย เป็นปืนเสียง แอล เอส นะ แต่บางเซิร์ฟมันก็แล้วแต่เซิร์ฟแหละ บางเซิร์ฟมันเป็นเสียงเหมือน คิว พี แซด บางเซิร์ฟเป็นแบบเซตไม่เหมือนอะไร เอ้ย ได้ snipe snipe เขียวว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันจะตอบง่ายเกินไปแล้วนะ snipe เขียวเนี่ยกูจะมากับดวงเกินไปแล้ว <laughs> คือรอบก่อน เห็นป่ะทุกคน เอ็ม หนึ่ง อ่ะ คือมัน drop ยากมาก ผมยิงตัวเดียวผมได้อ่ะ ที่ผมมารอบก่อนอ่ะ แม่งรอบนี้ก็ อืม ตัวเดียวกูได้ snipe อีกแล้ว คือเป็นอะไรที่แบบโคตรฟลุก ฟลุกจัดเลยผมบอกเลย ผมอ่ะ แม่งคนอะไรมากระดวงขนาดนี้ ดวงกับผมมันไม่มีอีกแล้ว เห็นว่ามัน drop ยากอยู่นะทุกคน มันไม่ใช่ drop ง่ายๆแล้วไอ้ snipe อ่ะ แต่คนมันมากับดวงไงก็ดวงกับวันอังค่ำนะครับ ดูจากผมเปิดทอก็รู้นี่ อุ๊ย เวทแอร์เพย์ ใช่ปะหรือเวทลังแม่วะ เวทลังแม่ damage ร้อยห้าสิบ โอ้ fuck อันนี้เซตฟาร์มนะครับ เซตฟาร์มทุกคน อืม ผมได้เวทลังแม่มาเล่นว่ะ damage ตั้งร้อยห้าสิบแจ่มโบะ เซตลังแม่น่าจะเป็นเซตเก่านะครับ เซต rare เก่านะครับทุกคน ซึ่งของมันค่อนข้างจะแพงนะครับ ของราคาแบบยิงเซตห้าสิบแตกนะ คือมันยิงหัวไม่เดียวแตกนะครับ คนก็เลยนิยมมาฟาร์มนะครับ เซิร์ฟนี้มันเป็นเซิร์ฟเท่าเทียมนะครับ นี่ซิก drop ซิก drop เก็บซิกด้วย ใครมาฟาร์มหัวเลยว่ามันได้ของง่ายมากทุกคน ผมแนะนำเลยให้มาฟาร์มนะครับ เนี่ยเห็นปะซิกอะพวกปืนกลเนี่ยคือมัน drop ง่ายนะครับ แล้วก็ปืนซิกอะมัน damage เยอะนะเว้ย damage ตั้งยี่สิบแปดนะครับทุกคนคืองัดกับห้าสิบได้สบายเลย เนี่ยปืนห้าสิบแค่ damage ยี่สิบเก้าเองทุกคนห่างกันแค่หนึ่ง damage อุ้ย เอ็ม หนึ่ง โอ้ fuck ไอ้ดินจามึงจะเกินไปแล้ว แอดมินมึงล็อกรหัสปะเนี่ย ล็อกให้ฟาร์มง่ายหรือเปล่า มันฟาร์มง่ายขนาดนี้ปะเนี่ย บอสค้างเลยบอส บอสติด บอสติด ช่วยสัมมนาคุณหน่อย โอเคนะครับทุกคน ซึ่งเซิร์ฟมันหาของง่ายจัดเลยดู snipe เอ็ม หนึ่ง แม่ง damage อุ้ยสูงสูงเย็นเย็น damage อุ้ยเดี๋ยวนะทำไม damage เยอะจังอะ damage เยอะมากเลยนะเนี่ย น่าจะดีกว่าของฟาร์มนะทุกคนคือดีกว่าของฟาร์มที่มัน เนี่ย เอ็ม หนึ่ง มันโคตรแรงอะ damage สองเอ้ยร้อยหกสิบห้าปืนที่มันหายากสุดมัน damage ร้อยห้าสิบปะร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนี่แหละ คือ damage ก็ห่างกันอยู่นะครับ เจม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  นินจาชายผู้มากระดวงผมตั้งชื่อ <laughs> ตั้งชื่อไว้แบบนี้เลยแล้วกัน คือมันจะดวงเกินไปแล้ว คือของมันไม่ใช่ drop ง่ายๆนะเว้ย <laughs> ของที่มันแหล่ๆมันไม่ได้ drop ง่ายนะเว้ยแม่งเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวหัวฟาร์ม <laughs> โอ้ยกูมากระดวงจัดเลยอะดูดิ อะไรกันครับเนี่ยคุณนินจาคุณจะมากระดวงเบอร์บางอลังการเกินไปแล้ว ไปยิงบอสต่อไป <laughs> อย่างเฟี้ยวนินจาเอ้ยมึงจะดวงเกินไปแล้วเนี่ยดูดิที่ผมได้มาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดกระบอก ดู คนมันมากับดวง ของที่มันแบบแหล่ๆอุ้ยนี่ drop อีกแล้วโอ้ fuck อืมเก้าสิบกระบอกสิบกระบอก what the fuck โอ้โห ของแหละดีถ่ายรูปไปด้วยถ่ายรูปไปด้วยคุณนินจาคุณจะ <laughs> เดี๋ยวผมเอาไปให้พิมพ์ดู เดี๋ยวผมถ่ายให้พิมพ์ดูแล้วกัน <laughs> ดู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 ปฏิกิริยามาด้วยทุกคนคือมัน drop ยากแล้วไหมแม่งมากระดวงจัดผมส่งให้พิมพ์ดูในจังหวะนี้ อ่าดีบัง บังมึงดูกูดวงขนาดไหนบัง แม่งดวงจัดเลยอะ หรือว่าตอนทำคลิปคน คนมันจะมีดวงวะตอนทำคลิปอะ <laughs> ไอเวนของ drop ง่ายจัดเลยแล้วก็ผมบอกเลยนะ snipe เอ็ม หนึ่ง ทุกคนเห็นตอนที่ผมไปยิงเลยเนาะคลิปคลิปรอบก่อนนะครับคือมันยิงหัวห้าสิบเม็ดเดียวตายนะครับทุกคน โอ้โห เจริญเจริญละวันนี้ ยิงบอสไปเรื่อยๆมาตัวสุดท้ายแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะไปยิง พี วี พี ละ โอเคได้อะไรปะอุ้ยเซตอะไรอะเซตเขียวเซตเขียว เซตเขียวโอ้ไม่มีตัวอืมตัวละครผมมันซ่อนเซตป่ะ แต่ผมอยากได้เซตเขียวให้มันครบเซตอะขอยิงให้มันครบเซตก่อนได้ไหม มันไม่ได้ drop ยากเลยอะ คือผมฟาร์มไว้ด้วยแหละเพราะว่าผมมี def นะครับผมเลยวิ่งฟาร์มไว้ นี่อุ้ยทนาย drop อีกแล้วโอ้ fuck เฮ้ย วี เอส อ๋อ คุณดินจามึงทำดวงมาจากไหนเนี่ย วี เอส ยิงรัวปะ เฮ้ยไม่รัวเท่าไหร่นะครับแต่ก็รัวนะ อืมรัวกว่า วี เอส ปกตินะครับ เออยิงบอสยิงบอสยิงบอส อาร์มี่อาร์มี่เซตอะไรอะทุกคนขอดูนะ อาร์มี่เซตถึงห้าสามสิบห้านะครับทุกคนทิ้งไปของเกลือของเกลือ ผมมาเน้น snipe ผมบอกเลย ฮึบฮึบซ้ายขวาซ้ายขวาบอสไปไหนหมดนี่ฝั่งนี้ อยากได้ให้มันครบเซตอ่ะจะได้รีวิวของฟาร์มไปในตัวด้วย เวียดดรอป ได้หน่อยได้อู้ อันนี้เซตเก่าเขาเซตว่ะโอ้ fuck คุณนินจา นินจาผู้มากับดวงตั้งชื่อเซิร์ฟตั้งชื่อไอ้นี่ไปเลยตั้งชื่อคลิปไปเลย <laughs> ไอ้เหี้ยดวงจัดโดยพีแอคอีกแล้ว <laughs> ผมบอกเลยของมัน drop ง่ายมันก็ง่ายอยู่วันยังค่ำมานะบางทีอ่ะ แต่มันจะไม่ drop แล้วเว้ยเฮ้ยมันไม่ drop แล้วอ่ะแล้วเสียงนกบ้านผมมันเจี๊ยวจ้าบเหลือเกินมันคุยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ขอหน่อยเถอะ เสียงบอสอยู่ไหนวะ อ๋อเนี่ย คนดูเริ่มจะเบื่อแหละผมว่ามัน ผมอยากเอ้ยมีด มีดลาเซอร์ไว้เอาไว้เอาไว้นี่ มีดนี้เหมือนจะ มีเปล่าวะในเซิร์ฟแท้อะจำไม่จำไม่ได้วะไม่น่ามีมั้งมีหรือไม่มีวะ เหมือนจะมีแหละหรือไม่มีก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับเหมือนเขาจะมีสปอนเซอร์กันอยู่นะ ไม่แน่ใจเหมือนจะมีอยู่นะครับทุกคน ยุค Thailand Infestation Thailand อ่ะเหมือนจะมีอยู่ ถ้าจำไม่ผิด มีแหละ ใช่ใช่มีมีมีเพราะว่ามันมี เข้าค่ายเขาเยอะมากสปอนเซอร์สมัยก่อนคือยุครุ่งเรืองของ warz ไงเขาเลย ไม่นี่เยอะสปอนเซอร์เลยเยอะ เริ่มจะไม่ได้แล้ว เนี่ยถ้ามันไม่มีดวงยิงมันก็ยิงไม่ได้แล้วทุกคน เออหัว drop เมื่อกี้ได้ตัวได้หัวละครบละนี่นะครับทุกคนครบเซตมันก็จะประมาณนี้นะครับแม่งสวยกว่าเซตห้าสิบอีกโอ้ fuck ดูเซตห้าสิบเรามาเทียบกัน เรามาเทียบกันเลยกับเซตห้าสิบอันนี้เป็นเซตฟาร์มนะครับทุกคนนี่ เซตฟาร์มที่มัน drop เนี่ย ทุกคนว่าเซตไหนสวยคือมันสวยทุกเซตแหละแต่ผมว่านะเซตเขียวเซตเนี้ยเซตเอเลี่ยนเนี่ยแม่งสวยจัดเลย สวยจริงไม่ได้พูดแบบไม่ได้ยอนะคือมันสวยจริงๆนะครับทุกคน โอ้ มาเดี๋ยวผมเอาเซตฟาร์มไปยิงเล่นเนี่ย ยิงตัวหนึ่งหมันเขี้ยวหมันเขี้ยวขอยิงอีกตัวหนึ่งเถอะ เป๊ะ ได้อะไรเปล่าได้ทนายป่ะดิสเลยดีกว่าขอคลิกตัวเองเลยแล้วกัน เอาคลิกไม่ได้ ปักโอเคเก็บของเก็บของแล้วจะไปบวกผมจะเอา snipe ไปเล่นเหมือนเขาจะเล่นกันอยู่ safe zone นะครับ ชึบ ฟึบ ปึ๊บ ผมลงไปเก็บอยู่ไอ้นี่ดีกว่า คือคนก็เยอะนะครับทุกคนประมาณสามสิบคนได้นะครับแต่ละเซิร์ฟ แบบ เซิร์ฟหนึ่งก็ประมาณสิบคนยี่สิบคนนะครับอืมที่บวกกันนะ ขอไปเก็บของก่อน เขาเล่นเซตอะไรกันอ่ะ โอ้โหมีไซกงไซก้าด้วย เอาเรื่องอยู่นะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บผมจะเอาสไตล์นี้ไปเล่นไป แล้วก็พร้อมเซตมันเลย มันใส่แม็กเอฟดีแป๊บนึงผมจะเอาสไนอะไรไปเล่นดีวะเอา วี เอส ไหม มาผมเอา วี เอส ไปเล่นดีกว่า เฮ้อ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  ขอกดซื้อเออมีแม็ก วี เอส อยู่แล้ว ทำไมมันเอ๋อผมเอาแม็ก วี เอส ออกนี่หว่า
ไออาร์หรือมัน
ชึบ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 โอเค
ที่อาร์
ลืมเปิดเกือบแล้วผมลืมไอ้นี่ล่องหน มาเรามาดู ว่าผมจะก๊อตได้เปล่า
ทำไมอ่ะเฮ้ย
อุ้ยเชี่ยพ่อมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่อยากตายตอนนี้ <laughs> โอ้ยนอ โพดไปแล้วเด้อจะโพดไปแล้วเด้อ อุ้ยโอ้โหลูกซองโคตรแรงอ่ะลูกซองรักแม่ทุกคน แม่งแรงจัดเลย ขอเบิ้ลหัวหน่อย ฮ่าทุกคนต้องกลัวทุกคนต้องกลัวแม่งรอดักกูละ อย่างชอบเลยข้างเซฟเนี่ยอุ้ย ฮือฮือฮือ เต็มหัวผมน่าจะตายนะครับทุกคนเพราะว่าผมใส่เซตฟาร์ม อุ้ย
หมาสีแมวเอ้ยหาแดกดัก
ไม่ได้เล่นเลยกู <coughs> เป็นไงล่ะ กูเพิ่งฟาร์มมาแท้ๆให้เล่นนิดให้เล่นหน่อยก็ไม่ได้เนาะมาเล่นฟาร์มต่อหัวฟาร์มนี่มันหัวอะไรวะขอดูก่อนนะ อู้หัวฟาร์มถึงห้าสิบ fuck เดี๋ยวนะของฟาร์มผมขอดูผมขอดูราคาของฟาร์มก่อนได้ไหมของฟาร์มมันน่าจะแพงนะ เอ่อของฟาร์มนี่ ของฟาร์มระดับยากนะครับไม่ต่ำกว่าสิบบาทคือเซตหนึ่งอะ ไม่ไม่ต่ำกว่าสิบบาทแพงจัด
ไอ้เหี้ยตายแล้วอ่ะเฮ้ย
ไอ้นินจา X สองอยู่นี่
ผมจะเอา เอ็ม หนึ่ง ยิงหัวมันให้ตายไม่ตัวเวียดยิงหัวตายเลยอะ
ซองแตก
หรือเอาหรือจะเอาเวียดเอแพเอ
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
เวียดรักแม่
ไอ้เหี้ยกล้าตอน
แอร์เพก็บ้าแล้ว
แรงเรา
นึงนะเปลี่ยนตัวขอเล่นตัวถึกๆหน่อยได้ไหมมีตัวถึกเปล่า เออเนี่ยตัวนี้ถึกอยู่ ชุมชุดุมชุดุม
เดี๋ยวได้ไหมไอ้เหี้ยจิตรอหน่อยแล้วมึงไอ้สัตว์
อะไรวะ หิมะเหรอหิมะตก ขอซ่อนก่อนได้เปล่า ซ่อนไม่ได้วะเทอมเนี้ย ผมจะเอารักแม่อยากยิงอยากยิงลูกซองรักแม่
กินที่เกลือเลยมึง
โอ้ยไม่มีคูณแปดว่ะเนาะ
แน่แน่แน่
ตรงนู้นมี วี เอส ผมวิ่งออกไปไม่ได้ว่ะทุกคน แป๊บนึงนะ เอางี้ ผมขอเลย ไม่ตั้งใจนะแต่ขอหน่อยแล้วกันคือมันออกไปไม่ได้แล้วผมจะผมจะเล่นยากไง ผมขอโกงเขาหน่อย ขอโกงหน่อยแล้วกันนะ เอ่อโอเค ขอโกงหน่อยขอออกไปข้างนอกโอเคประมาณนี้พอ ปิดเลยมาได้เลยละ <coughs> คือขอโกงหน่อยแล้วกันนะครับ เวทตาย เซนห้าสิบด้วยเย็ดคก อู้ฟักนี่คือกูกูโกงเขาไงคือกูโกงเขาไง โอ้โอ อุ้ย เอ็ม หนึ่ง ฮันนี่มีด แลเก็บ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 ให้บดเก็บให้บดเด ฮ่าฮ่าอุ้ย อ่ะโดนไปดีโดนไปดีโดนไปดี อุ้ยติดอุ้ยติด แม่งตรงนี้ติดประเด็นเลย กูจะคมเกินไปแล้วไอ้นินจา มึงจะคมเกินมนุษย์มนาไปแล้ว วิ่งเข้า safe กูวิ่งเข้า safe กูวิ่งเข้า safe กูไม่รีรอกูไม่รีรอกูวิ่งเข้า safe นี่มีดักมีดักด้วย มันมีคนดักครับทุกคน อิ่มโบะอิ่มเบะนินจาอย่างก๊อตได้เซตห้าสิบฟรีหนึ่งเซตสองเซตได้มาสองเซตป่ะ ตุดุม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  อิ่ม
ทำไมต้องแอคด้วยวะเฮ้ย
ทำไมเนาะ มาตัวเปล่ากับตัวเต็มมาครับทุกคน <laughs> โอ้แบบ คือกูก็หยามมันโพดอะแต่แบบ สนุกจริงผมบอกเลยว่ามันสนุกมากเลยนะเนี่ย แบบยิงแบบยิงหัวเบิ้ลตัวนะครับปืน วี เอส แอร์ เพย์ ยิงห้าสิบหัวเบิ้ลตัวตาย เป็นอะไรที่เจียวจ้าวอยู่เจียวจ้าวอยู่ผมขอโกงขอวิ่งออกไปอีกเพราะว่ามันมีคนดัก safe นะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะ กูลืมเปิด เฮ้ยไม่ใช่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 กูเปิดกูปิดแล้วกูจำได้ กูปิดแล้ว ผมปิดหรือยังวะถ้าไม่ปิดเดี๋ยวผมให้แอดมินชดให้ทีหลังแล้วกัน แม่งกูปิดยังวะ เฮ้ยผมต้องปิดแล้วแหละผมว่าผมปิดแล้ว ปิดแล้วชัวร์ยังไงกูก็ปิดแล้วเพราะว่ามันเห็นผมอยู่ อืมมันเห็นผมอยู่ผมปิดแล้ว ผมรู้แหละว่าผมปิดแล้วน่าจะใช่แหละ <laughs> อ่าฮ่านินจาตัวหลอยเลย ไอ้เหี้ยนี่หลอยจัดล็อกกี้เหงาขอตึงๆเดี๋ยวผมไปล็อกกี้จ้ะในรอบนี้เก็บของกัน อันนี้คืออะไรอะแม็ก ไปดีกว่านะครับทุกคนยาฮู นินจานี่มันตัวหลอยของแท้ ใครจะมาหลอยเท่าผมได้ปะ แม่งตัวหลอยเกินพิกัดเลยผมอะ เฮ้ยมันทำไมกระสุนเบี้ยววะเนี่ยอ๋อ ผมกระโดดปะ อุ้ยสไนตายสไนตรงนั้นน่าจะตาย ผมวิ่งเลยกูโปรมองกูโกงเขาทุกอย่างอะ โกงแม่งทุกอย่าง ผมจะโกงกันไปแล้วเนี่ยบางที หูยิงมืดเลยนะยิงก้อนเหล็กอะ เช็ดขึ้นไม่ได้ ปึ๊บ ตัวนี้น่าจะสไนปะ ไม่ใช่ ใจเย็นพี่ชาย เอาละเว้ยเอาละเว้ยกูว่าคมจัดเลยยิงไม่โดน มืด ไม่ต้องยิงมือ ผมต้องยิงระยะไหนผมยังไม่รู้เลยตอนเนี้ย อ้าวตายโดนลูด ถาโถมแล้วโดนถาโถมแล้ว เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเดือดแล้วเว้ย เปลี่ยนปืนแล้วจ้า ฮึบฮึบฮึบอุ้ยทนายยิง ฮึบ นินจานินจามึงจะตาย <laughs> ผมโดนทนายยิงเพราะว่าทำไมมันเป่งเป่งแล้วผมมืดตายเลยไปเซ็ตเกาะเหล็กไปยิงดีกว่า
หาแดกดัก
<coughs> ไม่โกงวิ่งออกไปเลยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนละแถวเนี้ย จุ่มอุ้ยปิง ปิงปิงปิงเวอร์ เฮ้ยทำไมผม ping fuck fuck กู ping กูวิ่งไปไกลๆก่อน ping ผมตายชัวร์ดอกนี้ เดี๋ยวนะเช็คเช็คเช็คของก่อนเช็คของห้าสิบกูอยู่กับใคร เออหลุดเลย <coughs> โอเคงั้นก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ผมหลุดนะครับงั้นผมไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย